เอ็ม จี เผยยอดขายไตรมาสแรก โตเพิ่ม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอกย้ำการเป็นผู้นำ อี วี ตัวจริง ด้วยยอดจอง สี่พันห้าร้อย คัน ภายใน หนึ่ง เดือน หลังร่วมมาตรการรัฐ บริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor ซี พี จำกัด และบริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทย จำกัด ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ เอ็ม จี ในประเทศไทย เผยผลการดำเนินงานในไตรมาสแรกของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยยอดขายรวมกว่า แปดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คัน หรือคิดเป็นอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของรถยนต์นั่งส่วนบุคคลโตเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา อีกทั้งยังสามารถกวาดยอดจอง อี วี สูงกว่า สี่พันห้าร้อย คัน ภายใน หนึ่ง เดือน หลังเข้าร่วมนโยบายสนับสนุนรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของภาครัฐ สะท้อนการเป็นผู้นำตัวจริงของตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทย พร้อมตอบสนองความต้องการของคนไทย ด้วยการเปิดรับจองรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง และจะเริ่มทยอยส่งมอบรถตามกำหนดเดิม ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ส่วนผู้ที่สั่งจองณวันนี้ จะมีกำหนดรับรถประมาณไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ โดยคุณพงศักดิ์ เลิศฤดีวัฒนวงศ์ รองกรรมการผู้จัดการ บริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัด ได้เปิดเผยว่า อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยในช่วงต้นปีนี้มีความคึกคักมากขึ้น เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งนั้นเป็นผลมาจากงานมอเตอร์โชว์ที่เพิ่งจบไปไม่นานนี้ ประกอบกับทางภาครัฐได้ประกาศนโยบาย สนับสนุนรถยนต์พลังงานไฟฟ้า โดย เอ็ม จี ถือเป็นแบรนด์แรกที่ตอบรับและพร้อมสนับสนุนมาตรการ ส่งผลให้ราคาจำหน่าย มีการปรับลดลงมากสุดถึงกว่า สองแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ทำให้ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคชาวไทยเป็นอย่างมากนั่นเอง